รู้ความลับอะไร
คือเราไปได้ข้อมูลได้ข่าวสารได้อะไรสักอย่างมาว่าภาวินีอยู่ในงานด้วย ซึ่ง
อืม
ตอนแรกคือพาไม่ได้มางานนี้คือจะไม่มางานนี้เลย
จะไม่มาใช่
แล้วอยู่ๆโผล่มาแล้วดันรู้ความลับของแม่เราด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสันนิษฐานอยู่แล้วว่า เพื่ออะไรและต้องมาทำอะไรกับแม่เราแน่ๆ เรารีบวิ่งเข้ามาปรากฏเห็นเขานะปรากฏว่าเขา
อืม
สั่งสร้อยมาให้แม่
เป็นลูกสะใภ้ที่แสนดีค่ะ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับมาดามนวล
งงดีครับ ผมก็งงดีว่าซื้อมาทำไมต้องการอะไรจะมีแผนอะไรต่อไปหรือเปล่าคือมีคำถามเต็มหัวไปหมดเลย
ใช่
อ่า
แต่เราทำด้วยใจจริง
อืม
อืม
ของปลอมอะ
อุ้ย อุ้ย
อุ๊ย <laughs> ค่ะ
<laughs>
ของปลอมก็คู่กับคนปลอมปลอม
อืม
<laughs> ถามว่านพนายรู้ไหมนพนายก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นอะไรของจริงของ
อันนี้คือ
ของปลอมที่ดูเหมือนจริง
ปลอม
มองด้วยตาเปล่าไม่รู้นะคะว่าปลอม
อืม
ก็แก้เผ็ดแบบเบาๆ เพราะจริงๆเรามีของหนักอยู่ในมือแต่เราไม่ใช้ เพราะว่าเราเป็นคนดี
อืม
อืม
ก็แก้เผ็ดแต่ก็คุณแม่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเพราะว่าอยู่ในงานแบบทุกคนจับ่ตามองอยู่
ใช เพราะเรารู้ว่าเขาห่วงภาพลักษณ์มากอะไรเงี้ย เราก็เลยแก้เผ็ดเขาด้วยวิธีนี้ก็สะใจภาวินีแล้วค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าพอภาวินีทำแบบนี้แล้วเนี่ย มาดามนวลจะเป็นยังไง มี react ยังไงกับสิ่งนี้เนาะ
อืม
เรานพนายอ่ะ
ส่วนเราก็ต้องตามหาคำตอบว่าที่ภาวินีทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรแล้วจะมีแผนการอะไรต่อไปอีกหรือเปล่าสะใภ้สายสตรองครับ
อืมส
สร้อยปลอมก็คือ
ปลอมซ้อย
<laughs> ปลายสายตองก็คือ
สตรองสายสะใภ้
สตองสายสะพ้าย
บ้าจริง <laughs>
ค่ะ